1 2 3ครับ
ครับพี่น้องฮะ ท่านกวีและคณะวันนี้ ได้มอบเงินให้สร้างอาคารเรียนวันนี้อีก 40,000 บาทนะครับ อีก 40,000 บาทปรบมือให้ อยากจะขอให้พวกเรานะครับนะเป็นแรงใจนะครับให้ทีมงานของพวกเราปรบมือดังๆให้ทีมงานสักครั้งหนึ่งครับ ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ประสานงานดีเยี่ยมนะครับที่
ว่าไงครับ ครับผมถึงเรียบร้อยแล้วครับกำลังมอบของอยู่ครับ วิดีโอครับพี่โก้เดี๋ยวหันมุมนั้นได้เลยฮะ
คุณพ่อคุณแม่นี่ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือนะครับ มีครบอยู่ไหม
เทียบไอ้ก็ตั้งคู่เขา พูดกับพี่เขามาขอบคุณหลายๆครับ
ปีหน้าต้องเอาไปร่วมงานวันกศนให้ได้นะ นะครับ คนไหนอีกมีไหม พูดภาษาไทยก็ได้เดี๋ยวจะได้อ่าน
ไม่สงค่ะยินดีตีมาตอนของเจ้านายค่ะ เมาขี้เมาเงาเมาถูกนี้เมาหน้าอำกีเมาลองซุมเมาก้นก้มเป็นเมาแหลนสาวเมาไก่ขนาวเมาแห้งโอนเมาเสือเมามนเมาในป้อยเมาจอก้อยเป็นเมาทีเนว เมามีละเขียวเมาเล่นจูเมาอมปูเป็นเมาปากแหลงเมาเจอแข่งเป็นเมาเศร้าจังเมาออกตั้งเป็นเมาหาเงินตีกายเมาซบกำนำเมาเมาเหล้าเมามีข้าวเมาเห็นหน้าเมาลำซาเป็นเมาตีหาย เมาใจลำนาตูเมาหน้าหูเจ้าปีนเมาซบมินงานคำ เมาใจงามเมาผู้หญิงโกเมาหมอลัดโกผู้หญิงมือเมาหมอลึกสิจังหามเมเคเคทอยเอาลาย ขอบคุณค่ะ
มันต้องมีชุดหนึ่งที่ เอาผู้ชาย ครับ ไอตัวนั้นไฟมันหมดแล้ว
ก็คงจะมาอีกนะครับเร็วๆนี้จะมาอีกนะครับ แล้วก็คุยกับทางผอ.ไว้แล้วว่าพื้นที่ของตรงนี้ถ้าเกิดมันเล็กเกินไปอาจจะต้องขยายนะครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวเป็นวาระต่อไปในที่ตรงนั้น ก็สิ่งหนึ่งที่จะฝากไว้ก็คือเรื่องของพื้นนะครับ ว่าถ้าเป็นกระเบื้องอะไรเงี้ยนะครับ ก็คิดมูลค่ามานะครับ ว่าเท่าไหร่ยังไงนะครับ เราก็คงจะไม่ทิ้งกันนะครับ ก็คงจะทำให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงเพื่อ พี่น้องที่นี่ได้โอกาสได้ใช้พื้นที่นี้ เต็มที่นะครับ โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การต้อนรับที่อย่างดีเยี่ยมครับ ขอบคุณมากครับ
เอาวะพูดขอบคุณพร้อมๆกันนะ1 2 3ขอบคุณครับ